เป็นไง
ยายตื่นนี่มันจะเที่ยงแล้ว ยายผิดกับหลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนี่บนพระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยปึงดีช่างบาปนะแช่งกูให้ตายไอ้ชิบหายอีกแล้วนะมึง ทั้งปีเลย
โอ้โอ้ยอ้าว ทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะไอ้หนู ก็ท่านสลบไปตั้งหลายชั่วโมง ผมก็เลยลากท่านมาเนี่ยเหอเป็นไปได้ยังไงผมโดนอะไรไปก็ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะโผล่มายำท่านซะยับเลยอ่ะ เป็นไปได้ยังไงระดับผมใครมันจะมีพลังมากขนาดจัดการผมได้ขนาดนี้ถ้าไม่ใช่เทพยดาด้วยกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่าน หน่อยมีศัตรูเพิ่มมาอีกตัวแล้วสินะนั่นสิตัวนี้ทำเอาท่านสลบเหมือดไปเลยแต่พอมันรู้ว่าท่านเป็นพระอินทร์นะ มันโกยแนบไปเลย เอ๋ ชักสงสัยมันเป็นใครกัน ว่าแต่มึงจะเอายังไงต่อเฮ้ยผมมานั่งคิดดูแล้วนะท่านอินทร์ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมีอุปสรรคมากเกินไปท่านอินช่วยจัดการให้มันจบๆซะเลยได้ไหมนายผมจะมาแล้วด้วยแน่นอนอยู่แล้วพวกมันทำอะไรผมไม่เยอะผมจะจัดการให้สิ้นซาก หืมเสียงอะไร อาจจะเฮ้ยเอาอีกแล้ว บ้าจริงโดนซ้ำโดนซาก
น้ำขึ้นให้รีบตักไว้เฮ้ยพวกเรา ตะลุมบอลมันเลย ไอ้นี่
โอ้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 ยโอ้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 
นี่นะ นี่นะ ลองเป็นวันนายกแล้วมึงนี่นะนี่นะ
ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ไอ้
โอ้โอ้ย
นี่ นี่นะนี่นะ
ยาย ต่อให้เรารุมกระทืบมันแค่ไหนองค์อินมันก็แค่หมดแรงอ่ะไม่ถึงกับสลบอะแล้วเราจะปิดบัญชีได้เหรอ
เฮ้ยไอ้หัวแหลมออกมาทำหน้าที่มึงได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วสินะเราข้าพเจ้าจำใจต้องช่วยขออภัยโทษด้วยนะท่านเฮ้ยอาจารย์แหลมปล่อยพลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเราลง
เพียง
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยสงบนิ่งเป็นไง
เฮ้ยในที่สุดก็สลบไปแล้วยายว่าแต่จะตายไหมเนี่ย
ระดับนี้แหละไม่ตายง่ายๆหรอก
แล้วลุงเศรษฐีล่ะ
ฉันเห็นวิ่งไปตั้งแต่ผ้าถุงยายปลิวมาคลุมแล้วล่ะ
แล้วจะเอาไงต่อดีอะยาย
ไอ้หัวแหลมมานี่แม่ เรียกใช้ยังกระทาสเลยนะยายแก มึงช่วยเอามันกลับไปสวรรค์ทีอืมเพิ่งจะมาจะให้กลับแล้วเหรอ
ชิวชิวไปเลยไปหานางฟ้าของท่านเลยปะ
โธ่น้องแจ๊ะนี่เธอยังไม่หายงอนสินะที่ข้าพเจ้าแยกตัวจากเจ้าไป
เชื่อ
ไปไปรีบไปไอ้หายาลีลา อย่าลืมที่ตกลงกับกูไว้ล่ะ
ยายตกลงอะไรกับลุงหัวแหลมเหรอ
โอ้น่ะเดี๋ยวถึงบ้านกูเล่าให้ฟังไปไปไปไอ้หัวแหลมทำหน้าที่ของมึงได้ได้เดี๋ยวข้าพเจ้าจะรีบกลับมา น่าจะมีบทสักที่ก็โดนใช้แรงงานไม่หยุด เออ เหนื่อย
เฮ้ ในที่สุดเราก็จัดการทุกอย่างได้เรียบร้อย แต่ยายผมยังติดใจอยู่ที่ลุงเศรษฐีพูดเรื่องพ่อผมอยู่เลยอ่ะ
มึงอย่าไปคิดมากไปไปกูหิวข้าวแล้ว
อ๋อก็ได้ก็ได้ไม่คิดมากก็ได้ เดี๋ยวกลับไปผมมีเมนูเด็ดๆจะทำฉลองด้วย
มึงได้เครื่องปรุงใหม่ๆอะไรมีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แม่ยายนี่รู้ทัน
ระหว่างเดินกลับบ้านโกรกเหล่ามาให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าได้ของดีอะไรมาอีก
นี่เลยซอสหอยนางรมตราภูเขาทองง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 อง
โอ้โหนี่มึงจะรับรีวิวทุกซอสของเขาเลยหรือเปล่าเนี่ย
ยายไม่รู้อะไรซอสหอยนางรมตราภูเขาทองนี่คุณภาพจริงๆคนที่ฝีมือทำอาหารง่ายๆอย่างผมใส่ซอสนี่เข้าไปนะโอ้ยอร่อยเฉย
ไอ้สันขวานนี่มันซอสหรือผงชูรสวะ
ซอสสิยายซอส เวลาใส่กับผัดอะไรนะจะทำให้น้ำของอาหารนั้นเหนียวข้นเหมือนคาราเมลหอมสุดๆ
ฉันชอบคาราเมล
แต่ฉันเอาไว้ทานนะไม่ได้เอาไว้กิน
นั่นมันคาราไม
เฮ้ยแต่กูชอบนะกูชอบตอนมันกระโดดเตะ
นั่นมันคาราเต้
เฮ้ย
ฉันชอบร้องเพลง
นั่นมันคาราโอเกะ
เฮ้ย
เที่ยวไว้ราดขนมปังไง
นั่นมันคาราเมลเฮ้ยถูกแล้วโว้ย <laughs> ไปไปไปกูหิวทนไม่ไหวแล้วเสือกมาอธิบายสรรพคุณให้กูฟังอีกยิ่งหิวเข้าไปใหญ่
โอ้โห หอมมากเลยโกรก ฉันไม่รู้เลยว่าโกรกทำอาหารได้เก่งขนาดนี้
ไอ้โกรกมันมีตัวช่วยตลอดแหละ
เฮ้ย ยายอย่างเงียบไปเลยรอกินอย่างเดียวพอจะมา discredit ผมทำไมเนี่ย
<laughs>
นี่เธอ ไปหยิบซอสหอยนางรมตราภูเขาทองมาให้ฉันหน่อย
ได้จ้า
มาแล้วจ้า
เฮ้ย นายออกไหมไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยเดี๋ยวยายผมหัวใจวายตายกันพอดี
ยายคงชินแล้วแหละเออนี่โกรกฉันพี่อ่านสรรพคุณซอสหอยยี่ห้อนี้มาแล้วนะ
โอ้โหถึงขนาดต้องไปอ่านสรรพคุณเลยเหรอนะ
แหมฉันก็อยากมีบทบาทมั่งเพื่อสปอนเซอร์จะรักฉันมั่งไปสนับสนุนตอนพิเศษของฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าไหนไหนไหนนะอ่านเจอว่าไง
จริงๆแล้วซอสหอยนางรมเนี่ยเป็นเครื่องปรุงที่เป็นความภาคภูมิใจของคนเอเชียเรานะมีคนบอกว่าซอสเนี่ยเป็นเคล็ดลับความอร่อยของอาหารจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ใช่ใช่อาหารจีนอร่อยฉันชอบ
เธอชอบอะไรมั่งล่ะวะว่าอาหารจีนน่ะ
ก็พวกขนมจีนผักบุ้งจีนอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่แล้วเว้ย
ฮ่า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 
และที่สำคัญนะกรรมวิธีเนี่ยต้องเคี่ยวน้ำซอส สองถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะกรรมวิธีปราณีตมากเลย
โห
ใครนะจึงคิดซอสที่มีส่วนผสมและวิธีทำที่ซับซ้อนแบบนี้ขึ้นมาได้อะ
อันนี้ฉันก็อ่านประวัติมาเหมือนกัน คนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าซอสหอยนางรมเนี่ยได้รับการคิดค้นมาโดยบังเอิญโดยหลี่คำเซิงราวๆช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ในเวลานั้นเขาเปิดร้านน้ำชาเล็กๆในเมืองจูไห่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนแล้วก็ขายหอยนางรมต้มเพื่อเลี้ยงชีพ อยู่มาวันหนึ่งหลี่คำเซิงเขางานยุ่งมากจนเขาลืมหอยนางรมที่ต้มไว้ เขาไม่ได้เปิดฝาหม้อดูจนกระทั่งได้กลิ่นหอมแรงโชยมาเข้าจมูก และเมื่อเปิดดูก็เห็นซุปหอยนางรมที่ปกติมีสีขาวเป็นน้ำนมกลับถูกต้มในหม้อจนข้นและมีสีน้ำตาลพอเอามาชิมดูโหรสชาติโคตรได้เขาก็เลยเอาไปผสมกับอาหารอื่นปรุงรวมกันอร่อยเฉย
พวกมึงมัวแต่ขายของไอ้ห่ากูหิวแล้ว
เสร็จแล้วจ้า ว่าว่าตั้งโต๊ะฉลองกัน เย้ วันนี้มีเมนูเนื้อผัดบรอกโคลี่และปลานึ่งเพิ่มความอร่อยด้วยการปรุงด้วยซอสหอยนางรมตราภูเขาทองจ้า
เอาแล้วนะกูกินแล้วนะ เอ๊ะแต่
เป็นอะไรเหรอยาย
กูว่ามันแปลกๆนะ
อาหารไม่ถูกปากหรือเปล่า
ไม่นะกูว่าที่มันแปลกๆคือ มึงมาได้ยังไงเนี่ยไอ้หลวงพ่อ
เย้ จะฉลองกันแล้วไม่เรียกอัตมวยเลยนะโยม
หลวงตาต้องจำวัดไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ดีๆมาโผล่ได้ไงเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยอาตมาจะมาบอกว่าโยมอำนวยหายตัวไป
เฮ้ย
ลูกกำนันไหน
ไอ้หน่วยหายไป
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดโดดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
อมลูกอมซะจนแก้มตุย